ประตูทางเข้าบ้านนะครับเขาเขียนว่า สามชุก การเดินทางของเราก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง กับเส้นทางสุพรรณบุรี สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนทุกคนอยู่กับช่องรันจวนเพจท่องเที่ยวและเดินทางนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนเดินทางสู่จังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรี มีอะไรน่าสนใจเดินทางไปกับเรานะครับรันจวน ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนหมายเลข สี่ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ ถนนชนบทนครปฐมนะครับ การที่เราจะต้องไปสุพรรณบุรีนะครับเราต้องผ่านถนนนครปฐมก่อนนะครับเราก็เลยเข้ามาทางเส้นเล็กๆนะครับ รถได้ไม่เยอะนะครับเพื่อนๆก็จะเจอวิวแบบนี้นะครับ เป็นวิวทุ่งข้าวเขียวๆสวยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตรงกันไปเรื่อยๆนะครับเราจะไปจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเพื่อนๆ ที่เราผ่านมาสักครู่นะครับก็เป็นสะพานตรงวัดศิลามูลนะครับเพื่อนๆอยู่ในจังหวัดนครปฐมนะครับ เราผ่านเส้นทางนี้เราก็เลยพาเพื่อนๆแวะ ชมบรรยากาศนะครับเป็นสะพานที่สวยสะพานหนึ่งในจังหวัดนครปฐมนะครับ วันหยุดนี้ใครอยากเที่ยวใกล้กรุงนะครับแนะนำจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับไม่ไกลมากจากกรุงเทพนะครับ ขับรถมาประมาณไม่เกินสองร้อยโลนะครับจากกรุงเทพ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับสุพรรณบุรีมีทั้งแบบธรรมชาติแล้วก็คาเฟ่แล้วก็สายทำบุญก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเที่ยวสุพรรณบุรีนะครับเราจะพาเพื่อนๆมาไหว้พระกันก่อนเลยนะครับเรามา กันที่อำเภอสองพี่น้องนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเราจะพาเพื่อนๆมาไหว้พระที่ วัดไผ่โรงวัวนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ พอเราเลี้ยวเข้าวัดมานะครับเราก็จะเจอคลองที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับปากกว้างสามเมตรนะครับแล้วข้างๆของคลองที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็จะมีองค์พระใหญ่อยู่นะครับ เป็น หลวงพ่อใหญ่นะครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับเราจะพาเพื่อนๆไปสักการะกันนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงวัดไผ่โรงวัวแล้ว ทุกคนจะนึกถึงประติมากรรม เกี่ยวกับนรกภูมิ รูปปั้น ต่างๆ เกี่ยวกับนรกภูมิ แบบดังเช่นด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นรูปปั้นคนที่ทำชั่วและตกนรก แล้วตอนนี้เราก็จะเข้าเมืองนรกภูมินะครับ ดินแดนแห่งเปรตและอสุรกายนะครับ ก็จะมีรูปปั้น เป็น สัตว์ต่างๆนะครับ ว่าคนทำชั่วต้องโดนอะไรมั่งนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินรับชม ด้านในนะครับว่าเป็นยังไงมั่งครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ คำสอนนะครับ ว่าทำชั่วย่อมได้ชั่วนะครับ ว่าทำชั่วแล้วตกนรกไปจะต้องโดนอะไรมั่งนะครับ ก็จะมีรูปปั้นต่างๆนะครับ เพื่อเป็นการสอน ไปในตัวนะครับ ว่าทำชั่ว ไม่ได้ดีนะครับ ทำชั่วต้องชดใช้กรรมเมื่อตกเมื่อตายไปตกนรกนะครับ ก็จะมีรูปอสูรกายนะครับ ต่างๆนะครับ แล้วก็มีรูปเปรตที่เป็นตัวใหญ่นะครับ รูปปั้นต่างๆที่อยู่ในวัดนะครับ ก็เหมือนคติเตือนใจนะครับ ให้ทุกคนหมั่นทำความดีนะครับ เว้นการทำชั่วนะครับ วันหยุดนี้ใครอยากทำบุญไหว้พระก็ลองแวะมาที่วัดไผ่โรงวัวได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นวิวตรงนรกภูมินะครับ แล้วด้านหน้าก็จะเป็น หลวงพ่อใหญ่นะครับ ที่เราไปไหว้กันมาตอนแรกนะครับเพื่อนๆ เป็นหลวงพ่อใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ สาธุ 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 ก็เดินทางกันมาแต่เช้านะครับ ขอโดบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อแล้วนะครับ ตรงนี้คือหน้าองค์พระใหญ่นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันแล้วครับ เพื่อนๆเห็นบ้านทรงไทยไหมครับเป็นทรงจั่วแหลมๆนะครับหาดูยากนะครับ ที่นี่สุพรรณบุรีนะครับยังมีอยู่นะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้อยู่กันที่ถนน สามสี่ศูนย์นะครับเป็นถนนสายสุพรรณแล้วนะครับ สังเกตง่ายๆก็จะเป็นถนนเลนกว้างๆนะครับหลายๆเลนก็เนี่ยแหละครับคือจังหวัดสุพรรณครับ เดี๋ยวเราตรงไปเรื่อยๆนะครับจุดหมายปลายทางของเราเหลืออีกสี่สิบกิโลนะครับ และตอนนี้เราได้ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับนั่นก็คือตลาดสามชุกนะครับ ไปครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันนะครับตลาดสามชุก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับว่าจะเงียบเหงาหรือว่าจะกลับมาสู่สภาวะปกติแล้วนะครับไปกันครับ เจอกันข้างหน้าครับ เราเดินเข้ามาจากป้ายนะครับเราก็จะเลี้ยวขวานะครับเราเลี้ยวขวาเราก็จะเจอซอยนี้นะครับ ซอยนี้ก็จะเป็น ขายของแล้วนะครับเริ่มขายของแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะมีสินค้า เหมือนกับ ตลาด ทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีสินค้ามีของกินของขายนะครับอยู่สองข้างทางนะครับ ดูบรรยากาศนะครับตอนนี้หลังจากโควิดเริ่มซาแล้วนะครับ ก็ยังพอมีนักท่องเที่ยวเบาบางนะครับเพื่อนๆ ก็ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ ก็จะมีลูกชิ้นยักษ์นะครับเป็นเอกลักษณ์ที่นี่นะครับถ้ามาที่นี่อย่าลืม ซื้อลูกชิ้นยักษ์นะครับลูกใหญ่กว่ากำมืออีกนะครับ ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างยังไม่ถือกับเงียบเหงานะครับก็ยังมีคนเบาบางนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเดินเลือกซื้อจับจ่ายสินค้านะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินชมตลาดเรื่อยๆเลยนะครับชมบรรยากาศไปพร้อมกับเราเลยนะครับรันจวนครับ พาเพื่อนเที่ยวตลาดสามชุกนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
อันนี้ปลาเจ็ด นี่ปลาทูสามรส
ครับ
น้ำพริกนะกินโอเลี้ยงไงเอ็ด
ก็จะมีขนม มีทั้งขนมหวานและก็ขนมคาวนะครับ มีทั้งลูกชิ้นทอดลูกชิ้นย่างนะครับ ก็มีขนมตาลนะครับเพื่อนๆ ก็ตลาดก็ไม่เงียบเหงานะครับ ถ้าเพื่อนๆว่างๆก็เรียนเชิญนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็มาเที่ยวได้นะครับ ตลาดเปิดแล้วนะครับ มาช่วยแม่ค้าอุดหนุนหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นซอยแรกนะครับ ที่เราเลี้ยวเข้ามานะครับเพื่อนๆ จากเดินเข้ามาซอยแรกนะครับ เราก็จะเจอสะพานนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมสะพานนะครับ เป็นสะพานแม่น้ำท่าจีนนะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ก็จะมีรถผ่านไปผ่านมานะครับ นี่ก็จะเป็นวิวบนสะพานนะครับ บนสะพานก็บรรยากาศลมพัดเย็นมากเลยนะครับ เราก็จะมองเห็นตัว ตลาดสามชุกนะครับ ตลาดสามชุกก็จะอยู่ด้านหลังเรานะครับ ไปครับเพื่อนๆ ไปเดินชมตลาดกันครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ ข้างในตลาดสามชุกครับ ไปกันครับ ไปกัน เราเดินลงจากสะพานเราก็จะเห็นป้ายครับ ป้ายถนนเลียบนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปซอยที่สองนะครับ เพื่อนๆ ตลาดสามชุกครับ ก็จะมีขนมขายนะครับ ขนมสาลี่นะครับ เป็นของดีสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็มีปลาสลิดนะครับ โลละหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ แล้วก็มีของฝากที่เป็นกระเป๋านะครับ ที่พิมพ์ว่าสามชุกนะครับ ก็สินค้าขนมเยอะมากเลยนะครับ ก็มีขนมกาละแมด้วยนะครับ
เมื่อเมื่อ
อยากให้มากินหมูอร่อยค่ะ
อาทิตย์เมื่อเมื่อปีไหนก็มา
อ๋อ
ไว้ชิมเลยค่ะ
มานอน นอนที่ไหน
ก็เพื่อนๆชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ ก็จะมีสินค้าวางอยู่สองข้างทางให้เพื่อนๆได้ช็อปเลยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยง สิบสามนาทีนะครับ ก็จะมี นักท่องเที่ยวแล้วก็มีน้องๆนะครับ มาซื้ออาหารกลางวันทานนะครับ เพราะตอนนี้เป็นเที่ยงครับ ก็จะมี คนเดินไปเดินมา แต่ไม่รู้ว่าตอนช่วงเช้ากับช่วงเย็นจะคนเยอะแค่ไหนนะครับ เพื่อนๆเคยมาตลาดสามชุกกันไหมครับ แล้วก็มากันคนละกี่รอบครับ ตลาดสามชุกตอนนี้ก็ไม่ถือว่าเงียบนะครับ ก็มีสินค้าวาง ร้านค้าบางร้านก็ ไม่เปิดนะครับ ก็เป็นส่วนน้อยนะครับ ที่ไม่เปิด ส่วนมากก็จะเปิดปกตินะครับ
ตามกองกัน
อันนี้ก็เป็นซอยที่อยู่ติดสะพานนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาไปอีกหนึ่งซอยนะครับ
ร้อยห้าสิบ เลขร้อยมันไม่ใช่ป้ายมันรูดร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดเก้านะเลขเจ็ดนะ
แล้วนี่ก็จะเป็นซอยที่สามนะครับเพื่อนๆ ซอยที่สามก็มีสินค้าวางจำหน่ายสองข้างทางเหมือนกันนะครับ แต่คนเดินก็น้อยมากเลยนะครับ อยากรู้ว่า วันเสาร์อาทิตย์นะครับ คนเยอะแค่ไหน เพื่อนๆลองมาวันเสาร์อาทิตย์นะ น่าจะคนเยอะมากเลยนะครับ นักท่องเที่ยวน่าจะเยอะนะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับที่เรามานะครับ ก็จะโล่งๆหน่อยนะครับ แต่ก็ยังพอมีนักท่องเที่ยวเดินอยู่นะครับ ก็จะมีสินค้าวางอยู่นะครับ เพื่อนๆชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ ก็มีร้านเป็นแบบร้านสินค้าโบราณนะครับ แล้วก็ขายยาโบราณนะครับเพื่อน ก็บางร้านก็ยังปิดอยู่นะครับ น่าจะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวน่าจะเยอะ เพื่อนๆดูรูปตรงนี้นะครับ รูปตรงนี้สวยมากเลยนะครับ เป็นรูปศิลปะอาร์ตนะครับ วาดไว้ที่ประตูทางเข้าบ้านนะครับ เขาเขียนว่า สามชุก ตลาดร้อยปีนะครับ อยู่ในซอยสามนะครับ รูปภาพอันนี้ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ เดินให้สุดซอยสามครับ ซอยสามก็จะมีศิลปะอยู่ ที่ตรง ทางเข้าประตูนะครับ เกือบจะทุกร้านเลยนะครับ ก็เป็นที่จุด ถ่ายรูปได้นะครับ สวยงามนะครับ เป็นศิลปะการวาดด้วย เราก็เดินจะทะลุซอยสามแล้วนะครับ ซอยสามก็ไม่ใช่โซนของกินนะครับ เป็นของใช้นะครับ เป็นเสื้อผ้าของใช้ของเล่นนะครับ
งาน handmade สิ่งที่คุณก็ใส่ยาให้ลองได้นะ ลองไปลองดู เนี่ย
อันนี้เราก็เดินจะทะลุซอยสามแล้วนะครับ และนี่ก็คือซอยสามนะครับเพื่อน พอซอยสามแล้วนะครับ เราก็จะเจอซอยที่สี่นะครับ อยู่ในสุดนะครับ ซอยที่สี่อยู่ในสุดนะครับ แล้วก็มีป้ายอยู่ด้านในนะครับ เขียนว่าตลาดมีชีวิตพิพิธภัณฑ์มีชีวานะครับ ก็ป้ายอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนเดินเข้าไปซอยที่สี่นะครับ ในซอยที่สี่ก็จะเป็นพวก ผ้านะครับ ก็จะเป็นผ้านะครับ ผ้าชิ้นสามารถซื้อไปตัดชุดได้นะครับ ก็จะเป็นซอยเรียกว่าเป็นซอยผ้าเลยดีกว่านะครับ เพราะว่ามีเสื้อผ้าแล้วก็เป็นผ้าม้วนๆนะครับ ที่ว่าเอาไปสามารถตัดชุดได้นะครับ ก็ชมบรรยากาศซอยที่สี่ไปด้วยกันนะครับ ซอยที่สี่ก็จะไม่ค่อยมีของกินนะครับ ก็จะเป็นซอยเสื้อผ้า ก็ในร้านในซอยที่สี่ครับ ก็เป็นร้านศิลปะไม้ก็มีนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ใครชอบแบบไหนเลือกซื้อได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะชอบเอาไปติดที่ห้องครับ อันนี้น่าจะได้อยู่นะครับ เป็นทีมฟุตบอลนะครับ สวยๆเลยนะครับ ศิลปะไม้นะครับ แล้วก็มีจักสานนะครับ เป็นกระเป๋านะครับ แล้วก็มีพวก ของฝากของชำร่วยนะครับ
ศูนย์แปด สามเก้าเก้าห้าสามสามนะคะ ไปดูเรื่องของ
ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นซอยที่สี่นะครับ
ค่ะวัตถุดิบสดมาก เข้าห้องน้ำ
ซอยที่สี่ก็จะเป็นพวกของใช้ซะมากกว่านะครับ เป็นของใช้เป็นของตกแต่งห้องเป็นเสื้อผ้านะครับ ก็จะสุดซอยที่สี่แล้วนะครับเพื่อนๆ น่าจะมีทั้งหมดซอยสี่ซอยนะครับ แล้วก็มีซอยริมน้ำนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆตลาดสามชุกครับ เพื่อนๆมาซื้อสินค้าได้นะครับ มีทั้งของเล่นมีของกินของใช้นะครับ เสื้อผ้า ของตกแต่งห้องก็มีนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อของกินแล้วนะครับ นี่เราทะลุซอยที่สี่มาแล้วนะครับ
เนี่ยข้างหน้าครับข้างหน้า
เชิญข้างหน้าก่อนเลยค่ะ
เราน่าจะเดินพลาดหนึ่งซอยนะครับ อันนี้เป็นซอยสองนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปชมสินค้าด้านในกันนะครับ ว่าในซอยสองมีอะไรบ้างนะครับ ในซอยสองก็จะมีเป็นของกินนะครับ เป็นร้านอาหารเลยนะครับ ก็จะมีของกิน อาหารตามสั่งมีน้ำดื่มนะครับ แล้วก็มีห้องสุขาอยู่ตรงซอยสองนะครับเพื่อนๆ มีปลาแห้ง ปลาสร้อยนะครับ มัดละหนึ่งร้อยนะครับ ปลาป่นหนึ่งร้อย แล้วก็มีร้านน้ำนะครับ แล้วก็มีป้ายตลาดสามชุกตลาดร้อยปีนะครับ เป็นลานโพนะครับ แล้วก็เป็นศูนย์จำหน่ายของที่ระลึกนะครับ ของชุมชนสามชุกนะครับ ก็เป็นร้านขายเบเกอรี่นะครับ ขายจิวเวลรี่ แล้วก็ขายกระเป๋านะครับ ซอยสองก็จะเป็นสินค้าหลากหลายนะครับ ก็จะมีศิลปะการวาดไว้ที่ประตูนะครับ เกือบจะทุกซอยนะครับเพื่อนๆ แล้วมีหุ่นนี่หุ่นโกแก่ อันนี้ก็เป็นซอยสองนะครับเพื่อนๆ เราก็ใช้เวลาในการเดินทุกซอยแล้วนะครับ สี่ซอยนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันบ้างแล้วนะครับ หาอะไรเย็นๆทานกันนะครับเพื่อนๆ ไปกันครับ ไปหาอะไรทานกันครับถ้าเพื่อนๆเดินทะลุซอยสองมานะครับ ก็จะมีตลาดเป็นเรียกว่าตลาดอาหารตามสั่งดีกว่านะครับ ก็จะมีตลาดอาหารตามสั่งอยู่ตรงด้านนอกนะครับ เพื่อนๆเดินทะลุมาได้นะครับ มีร้านอาหารตามสั่งก็สามารถสั่งได้นะครับ ก็เป็นร้านอาหารตามสั่ง มีข้าวอาหารตามสั่ง มีบะหมี่ มีอาหารตามสั่งทุกอย่างนะครับ เพื่อนๆลองเดินทะลุออกซอยสองมานะครับ เดินดูเจ้าของกินนะครับ ตอนนี้ก็มันมีสถาปัตยกรรมที่เป็นบ้านเก่าๆนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็เป็นบ้านเก่าๆยุคโบราณนะครับ ก็ยังเก็บรักษาไว้นะครับ ให้เราได้ดูนะครับ เป็นตลาดสามชุกนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับทางเดินตรงตลาดนะครับ มีทางลงริมน้ำนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปเดินชมวิวริมน้ำนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศริมน้ำนะครับ ตลาดสามชุกนะครับเพื่อนๆ เราก็เดินริมน้ำท่าจีนกันเลยนะครับ แล้วก็มีบรรยากาศ บ้าน บ้านแบบไม้บ้านไม้นะครับ ทรงโบราณนะครับ แต่ด้านหน้านี่น่าจะเป็นท่าเรือนะครับเพื่อน ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเดินได้ตลอดยาวตลอดฝั่งเลยนะครับ นู่นนะครับ ได้ยาวลงไปเรื่อยๆนะครับ เดินริมน้ำไปเรื่อยๆนะครับ สามารถ เดินชมวิวได้นะครับ ลมพัดเย็นดีนะครับ ครับ ก็ตรงริมน้ำนะครับ ก็จะเห็นสะพานที่เรา เดินขึ้นไปตอนแรกนะครับ ที่ข้ามแม่น้ำท่าจีนนะครับ ก็จะมีคนมาถ่ายรูปนะครับ บนสะพานนะครับ ก็สะพานอยู่ด้านหลังนะครับ ก็อยู่เลียบกับริม แม่น้ำท่าจีนเลยนะครับ ทางที่เราเดินมานะครับเพื่อนๆ ลมก็พัดเย็นดีนะครับ บรรยากาศริมน้ำครับ สวยงามครับ ตามท้องเรื่องนะครับ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ คนเที่ยวเยอะไหมครับเดี๋ยวนี้ เป็นไงบ้างครับบรรยากาศ
เยอะเฉพาะวันหยุดนะวันอย่างนี้ไม่ค่อยมาแต่แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อ๋อ วันธรรมดาน้อย อืม ครับ ขอบคุณครับ ตามนั้นนะครับเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ตลาดสามชุก จังหวัด สุพรรณบุรีครับ มีสินค้ามากมายให้เพื่อนๆมาเดินเลือกซื้อได้นะครับ ถ้าอยากเจอคนเยอะๆต้องมาเสาร์อาทิตย์นะครับ ร้านค้าก็จะเปิดเยอะ ถ้ามาวันธรรมดาวันปกตินะครับ ก็จะมีคนเบาบางนะครับ เดินได้สะดวกสบายนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ร้อยพันเรื่องราวบนถนนของนักเดินทาง ภายใต้การเรียนรู้ที่ไม่มีวันหมดสิ้น ผมออกเดินทางเพื่อค้นหาประสบการณ์ เพื่อบางสิ่งที่จะบอกกับตัวเองได้ว่า ชีวิตนี้ถูกใช้อย่างคุ้มค่าแล้ว